สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมพรช่วยอารีนะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ตัว Happy New Year เนี่ยก็คือว่าเพื่อที่จะเอาคำว่า Happy New Year นะครับมาเป็นตัวย่อเพื่อจะเป็นแนวทางของ แนวคิดในการที่จะเดินต่อปีนี้เนี่ยนะครับ ว่า Happy New Year แล้วก็ สองห้าหกสี่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มาลองดูตัวแรกนะครับ ตัว H ตัวแรกนะครับก็คือ Happy นะครับ H ตัวแรกก็คือ Household นะครับก็คือเน้นที่ครัวเรือนนะครับ เราลงไปจัดการสิ่งเหล่านี้ในระดับครัวเรือนนะครับ เพื่อที่จะให้ พลังของครัวเรือนเนี่ยมีศักยภาพขึ้นมาที่จะหนุนเสริมเป็นพลังของชุมชนด้วยนะครับ นั่นคือตัว H ตัว A นะครับ A นี่คือ Advance นะครับ Advance ก็คือว่าก้าวหน้าขั้นสูงนะครับ หมายความว่าจากที่เราเคยทำมาเนี่ยทำให้พลังครัวเรือนเนี่ย ก้าวหน้าเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการรู้เท่าทันในเรื่องของการจัดการข้อมูลอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของการพึ่งตนเองนะครับ P นะครับ Happy นะครับ P นะครับก็คือ Plan คือมีการวางแผนนะครับ มีการวางแผนเอาไว้ว่าเราปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยเราจะวางแผนอย่างไร จริงๆแผนก็คือควรจะยาวไปกว่าปีเดียวนะครับข้อนี้คือมีแผนที่ชัดเจนนะครับ P ตัวที่สองนะครับก็คือ power นะครับมีพลังใจ มีพลังกายแล้วก็มีพลังงานนะครับ เน้นทั้ง power ทั้งพลังใจพลังปัญญาและก็พลังงานนะครับ ที่จะเอามาใช้ในครัวเรือนนั่นเองนะครับ Y นะครับก็คือ yellow นะครับตัวนี้เราเน้นในเรื่องของน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในระดับครัวเรือนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆนะครับเรื่องของที่ดินน้ำเรื่องลมเรื่องไฟเรื่องทั้งหลายที่เกี่ยวกับบ้านของเราพืชผักอาหารทั้งหลายนะครับ ต่อไป new นะครับ new ก็คือ N ก็คือ novelty novelty ก็คือสิ่งแปลกใหม่ สิ่งแปลกใหม่ที่จะมาอยู่ในครัวเรือนของเราที่มาอยู่ในชุมชนของเราเนี่ยมาอาจจะเป็นเรื่องของ smart farm smart home นะครับพวกนี้เอามาปรับใช้เทคโนโลยีการสั่งงานทั้งหลายผ่านมือถือพวกนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ novelty คือทำเรื่องสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในบ้านตัวเอง อะไรที่ไม่เคยมีก็เติมก็เต็มเข้าไป เรื่องของหนึ่งครัวเรือนห้าโรงเฮ้ยมันคืออะไรเอามาใส่ยังไงนะครับ ต่อมานะครับ E นะ news นะตัวที่สองคือ E environment นะครับก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เราใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยว่าบ้านเรามันไม่ใช่แค่บ้านเราแต่หมายความว่าบ้านเราเชื่อมโยงกับบ้านเพื่อนนะครับ ก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่อยๆขยับกันไปเป็นระดับครัวเรือนระดับชุมชน แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นภาพใหญ่ในระดับจังหวัดและก็ประเทศเองนะครับ ส่วน W นะครับใน News นะครับ W คือ Wisdom นะ Wisdom ก็คือสารศาสตร์ภูมิปัญญานะครับท้องถิ่นนะภูมิปัญญาจริงๆมันก็จะมีทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชุมชนครัวเรือนนะครับภูมิปัญญาโลกภูมิปัญญาเทคโนโลยีนะครับเอามาปรับใช้ให้เป็นสมกับคำว่า news แปลว่าใหม่ด้วย มีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้น มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็มีการเชื่อมโยงภูมิปัญญาให้เป็นเป็นสิ่งใหม่ด้วยนะครับ บางอย่างมันก็หายไปแต่ว่าบางอย่างมันก็ควรจะรื้อฟื้นและยังใช้ได้นะครับ ต่อไปคำว่า year นะครับ year ตัว Y ก็คือ yours นะ your ก็คือของท่านของเราด้วยกันนะครับ ก็คือ yours แปลว่าของท่านของเราด้วยกัน เราก็ทำให้มันเกิดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยู่ทั้งเธอและทั้งของฉัน สิ่งแวดล้อมอากาศทั้งหลายก็เป็นของกันและกันนะครับ พวกนี้คือของของเราของท่านนะครับ E นะครับใน year ตัว E ก็คือ education ก็คือการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตตลอดเวลานะครับนั่นหมายความว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยในวิทยาลัย แต่เรียนรู้ตรงไหนก็ได้ที่เราสนใจก็ต้องเรียนรู้ได้นะครับ นั่นหมายความว่า School is everywhere หรือ University is everywhere University is everywhere คือหมายความว่าทุกๆที่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นมหาวิทยาลัยเป็น learning unit เป็นหน่วยการเรียนรู้นะครับ ต่อมานะครับ R ก็คือ reproduction reproduction แปลว่าการผลิตผลผลิตใหม่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราปฏิบัติจนเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ ให้มันเกิดจนแบบว่าเราทำแล้วมันได้ประโยชน์เกิดขึ้นนะนั่นคือตัวอย่างของคำว่าตัวย่อของ Happy New Year นะครับ คราวนี้ปีนะครับก็คือ สองห้าหกสี่ นะแปลให้หมดเลยนะครับสองก็คือเป็นคู่ใช่ไหมครับ เป็นคู่ก็มองว่าให้ไปพบเจอสิ่งที่หมายปอง หมายความว่า สิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะให้มีอะไรก็ให้มีนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่คู่ครองหรือว่าคู่รักหรือว่าอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันหมายถึงว่าเราอยากจะเจอสิ่งไหนก็ให้พบเจอ ถ้าเราไม่เจอก็คือเราแค่หนึ่งถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไปเจอแล้วเราก็เป็นสองนะครับ มีทั้งเราและก็เขานะครับห้าก็คือคำขันก็เลยการเป็นห้าห้าห้าหัวเราะคำขันเฮฮานะครับ ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของการจัดการสุขใจนะครับ ทางภายในใจนะครับหกนี่คือหกนี้ก็คือมองเป็นว่าให้จำง่ายๆคือเราทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยหกลงไปบนดินนะก็คือให้มองไปถึงว่าเมล็ดพันธุ์นะครับ การกระจายนะครับ มันหกลงไปก็กระจายนะครับ กระจายออกไปนะครับ แล้วก็คัดสรรพอเหมือนเราเอาเมล็ดพันธุ์มาชุดหนึ่งเราทำตกลงลงไปตรงไหนเมล็ดลีบตรงไหนเมล็ดดีนะครับ ก็หยิบเมล็ดดีขึ้นมา แล้วก็คัดสรรพันธุ์ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปกระจายแล้วก็ปลูกต่อนะครับ นี่คือคือหกนะเอาคำว่าหกแบบไทยๆเนี่ยให้มันเป็นความหมายแบบนี้นะครับ แล้วก็สี่ก็คือปัจจัยสี่ปัจจัยสี่นี่คือดินเรื่องของสิ่งที่เรามีใช่ไหมเรื่องของอาหารยารักษาโรคเรื่องนุ่งห่มอะไรต่ออะไรทั้งหลายพวกนี้ไปรวมรวมกับอีกตัวหนึ่งก็คือว่าคิดทำนำพานั่นคือระบบคิดนะคือคิดทำนำพานะครับสี่อย่างก็คือมีระบบคิดที่ดี คิดแล้วก็เอาไปทำคิดแล้วไม่พอต้องเอาไปทำทำแล้วได้ผลดีก็นำเอาไปนำไปนำให้คนอื่นได้เรียนรู้ได้รับรู้แล้วก็พาก็คือเราจะเดินไปด้วยกันก็คือไปด้วยกันด้วยกันในตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ เรื่องของ Happy New Year สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเป็นความหมายที่ผมคิดว่าเราจะเคลื่อนต่อไปในปีนี้เป็นแบบแนวทางแบบนี้นะครับ